บายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับเช้านี้ ได้เวลาแล้วพี่น้องครับ หน้าบ่ทันล้าง โดนเรียกด่วน ลุกขึ้นมาครับ เบิ่งสถานที่ก่อนบัดทีนี้ เอาสิไปจั่งใด หันหน้าไปจั่งใด มาจั่งใด ทีมงานเฮาสิได้เฮ็ดงานได้ครับ อยู่ต้องตอน สำหรับกำนัน เห็นกำนันบ่ เห็นกำนันแก่บ่ ว่าเราโทรเอิ้นผมมึงกันไหม ฮะ เราโทรมาเมื่อกี้เนี่ย อยู่ต้องตอน ยังกินแต่เช้าแท้ เช้ามันขึ้นมากอะ อยู่อีกแจหนึ่งมุมหนึ่งตัวนี้ บูเข้ามา บ่เห็นหุงอีหยัง เอา ต้องเอาโทรศัพท์แล้วตัวนี้ หากันบ่พ้อ เรียกมาแล้ว สวัสดียามเช้า สวัสดียามเช้า ไปทำงานหรือไงเนี่ย
รับออกกะ
ค่ะ
<laughs> ยังไม่นอน แล้วตอนเย็นจะได้ลาไหมเนี่ย
ไม่ได้ลา ให้พ่อเปียกมาคนเดียว
นี่พ่อเปียกไปรับแม่เหรอ
รับออกมา
ไปรับทุกวัน
เออ
มาถึงกี่โมงวะยุทธ
ผมมาถึงแต่ตี 2 แต่ว่ามาหลงอยู่เนี่ย ตี 4
ลงยังไงก็ปักให้ชัดๆ เลย
มันไม่ขึ้นเลย
เอ้า ผมปักกลางนี่เลยนะ
ไม่ มันไม่ขึ้นเนี่ย มันไม่รู้เป็นอะไร มันไม่ขึ้นเลย ขอบคุณแม่นะครับ ขอบคุณพ่อเปียก พ่อฮักลูกสาวครับ น้ำเต้าหู้มาตอนเช้า
ไก่ย่าง
แล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีให้แม่ปีชุดหนึ่ง
เออ
เพราะต้นยังไม่ตื่นหรอมั้ง ยัง นอนอยู่รถ
ยังครับ ได้จัดการให้ มาแล้วครับ อันนี้ของใครบ้าง
ก็แล้วแต่ประยุทธ์
โอเค
ก็คือมีของแม่ปีชุดหนึ่ง
เออ
ก็ต้นชุดหนึ่ง
ต้นพ่อยุทธต้นชุดหนึ่งครับ
เพราะประการไม่มา
ประการหลบไป
มา เออ ไปนู่นหมดแล้ว ก็แม่แก้มน่าอยู่กับอุ๋งอิ๋ง
น่า เหรอ น่าจะ
น่าจะไปเอาอุ๋งอิ๋งมา
เออ เออ
มาสาย ที่เหลือก็ประยุทธ์ก็แบ่งกันกิน
ได้ครับ ได้ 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 นั่นเนี่ย
ตรงนู้น
ตรงโน้น จริงยังไม่ลุก
เดี๋ยวเย็นมาอีกรอบ แดดส่องแน่
เดี๋ยวรอกำนันแก่แป๊บหนึ่ง
ไอ้จริงเนาะกลางวันอะสุดยอดอะ
แต่มันก็ดีแล้วล่ะวันนี้มันมีลมมีอะไรให้อยู่
ใช่ครับเมื่อกี้ฝนตก
เทวดาเปิดไฟบาทเดียวบัดนี้
เมื่อกี้ฟ้ายังครึ้มอยู่เลยเมื่อกี้
เปิดไม่เปิดไฟธรรมดาเปิด
ในนิคมฝนตก
ว่าเปิดธรรมดา
ข้างในฝนตกเมื่อกี้เนี่ย
ฮะเหรอ
เมื่อกี้ผมออกมาเนี่ยฝนตก
โอ
ละอองลงปล่อยๆลง้มาแดดลงอ้าทำไมแบบนี้
นี่มั้งก้อนนี้มั้งนี่
ข้างในมันลงปล่อยๆลงมา
น่าจะเป็นฝนก้อนนี้
ตกลงไม่แรงหรอกตกเป็นละออง ไปหาของกินก็ ตรงนี้มีเช้ามีตลาดอยู่ตรงเนี้ย
เออ
ไปเนี่ยเดินไปข้างซอยเนี่ยเข้าตึกเลยเนี่ย
<laughs> ลูกออกมา
รู้ตึกเลยเนี่ย เนี่ยเดินเข้าไปก็ไปเลาะตึกตอนเช้านี่มีขายอยู่เนี่ยเข้าตรงเนี้ย เลาะเดินออกไปใช่ไหม
เอามีมอง อยู่มองเศร้าตอนนี้รอกำนันครับ รอกำนันแกไป ชี้จุดแล้วว่าสิไปพัทยาไปเบิ่งวงลำเพลินโซ่
กม34บางปูและเอนเตอร์เทนเมนต์ขอเชิญชมคอนเสิร์ตสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านเต้ยเสด็จ
แต่ติดอยู่นี่คือปลาเนี่ยแหละพี่น้องประเทศเหนียว
นำทีมโดยบอสโจโจมนินทร์อุ๋งอิงหอมแอม
เริ่มอีกแล้วครับรถแห่ ป้าย ขยับแล้ว
กม34บางปูและเอนเตอร์เทนเมนต์ขอเชิญชมคอนเสิร์ตสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านเต้ยเสด็จคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
รถแห่ป้าย ออกไปแล้ว สวัสดียามเช้าพี่กำนันสวัสดีครับ ฮะ เอาเมื่อกี้ในนิคมฝนตก
อะ
ในนิคมฝนตกเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
<laughs> ปักหมุดลงมา ไปหลงอยู่ในนิคมนั่น2 ชั่วโมง วิ่งเข้าซอยตันเนี่ย
ผมก็หลง แต่ก่อนมันไม่ใช่อย่างนี้ไอ้
<laughs>
หายแต่ก่อนมันเห็นสะพานเลยสามห่วงเนี่ย
เออมันเห็นสามห่วงมันเห็นห้อยอยู่ข้างบนเออมันจะเห็นอยู่ข้างบน
เออมันวิ่งมาเออมัน เออ
ไอ้เดี๋ยวก็เลี้ยวหาสามห่วงสามห่วง เขาเอาลงจากข้างบนมาไว้ข้างล่าง <laughs> บอกมาวนอยู่ในคมหลัง2
ที่
ชั่วโมงมาผมไหม ใครไปช่วงนี้ก็ตายแล้วแต่ว่ามาเมื่อคืนตี
บอส
3 หนึ่ง
ขี่รถไปเลย <coughs> โพด
เขาให้เราถึงไหน
หมดอ่ะแต่ว่า เราจะอยู่โซนนี้เป็นหลัก
ฮะ นี่เรากำลังมาอย่างกำนันมานี่แหละ
อะไร
รถบัส
โอ้รถบัสจอดด้านนู้นเลย
เข้าป่าไปเลยติ
ได้ตึกเลยตึกเลยนั่นน่ะ
เออ
เราเท่านั้นแหละเราจะถอยไปไหน เราตั้งไฟไว้ตรง
มาแล้วมาชี้จุดแล้ว มัน เสียงมันจะไปหมู่บ้านไหมแต่ก่อนผมมาอยู่หรอกมันที่ตรงนี้มันโล่งเนาะ ถอยไปนู่นถึงป่านู่นแต่ก่อน
เดี๋ยวเขากำลังป่าแว่นเขากำลังเอาคนมาร่อน
ไม่เอารถไถมาหรอไม่มีรถไถแถวนี้เหรอ
ไม่มีมีแต่มันหยุดกันหมดไม่มีคนขับ
เออ ถ้าเป็นรถไถก็วางเนี่ยดันดันดันแป๊บเดียวเนี่ย
ใช่
ไม่มีคนขับเอามาทิ้งไว้ผมก็ได้เนี่ย
นั่นแน่ ตอนแข็งอยู่หรอกนะ เด็ก
มันแข็งแต่ถ้ามัน
เอาประยุทธ์เราเอาหลังเวทีตรง ไม่ได้กลางตรงนี้
ฮะ วิกอยู่ตรงนี้เหรอ ฮะ
ตั้งแต่ลำโพงข้างสุดท้าย
เออ
หน้าประตูก็ไม่กว้าง
โอ้ยมันก็ได้นิดเดียวมันก็เท่ากับบางพีแหละ
ไม่
เท่ากับสมพรอ่ะ
เราต้องถอยอ่ะ เราต้องหาทางตู้สุดท้ายอยู่ตรงนี้นะมันจะยากไม่มี เดี๋ยวให้มันรูดไปถึงเลย
เออนู่น
รถลาเราเอาไว้อ้อมๆตัวเราไง เยอะแยะที่แหละ
ถ้ารถไถคันใหญ่ๆแล้วดันโอ้ยชั่วโมงเดียวนี่เก็บหมดเลย
โอ้ งั้นเราตัวเล็กนะ
แมคโครเหรอ
เป็นรถเกต
ล้อรถไถพี่น้องครับล้อรถไถ มัน เหล็กมีอย่างนั้นครับมันต้องใส่รถไถรถเกียร รถไถบ้านเฮากับคูโบต้าฟอร์ดนั่นสิเหยียบ พวดพวดพวดไปเลยแล้วเนี่ยชั่วโมงนึงเนี่ยตำได้หน่อยด้วยนี่เหมือนปลานี่แหละเนี่ย รออีกสักหน่อยครับ รออีกจักหน่อยรออีกจักหน่อย ไม่ได้ใส่งานโดดละหญ้าเกิด เพียบขึ้นทางนี้ครับ แต่ก่อนมีเรื่องร้องเรียนอยู่แถวๆนี้ว่าซั่นเจ้าได้หยุดให้ บ่ได้เรียน รอรอรอ หญ้าบ่หญ้าธรรมดาเด้อ หญ้าอีพ่ออีแม่เพิ่นว่า เอาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับ กำนันเพิ่นมาเบิ่งแล้ว เบิ่งแทน ปลาแว่น มาถึงว่าสิตัดเอา มันตัดบ่ได้ดอก หญ้าตัดมันบ่แล้วดอกครับนี่ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง